ขึ้นมาถ่ายผม แล้วเขาก็ช่วยผมครับ ซึ่งตอนนั้นก็ตลกดีครับ ก็เรียกว่าเป็นวีรกรรมที่ต้องบอกว่าเยอะมากๆสมัย คือทุกปีเนี่ยจะต้องมีเหตุการณ์อะไรหนึ่งครั้งครับ เดี๋ยวคิดก่อนว่ามีอะไรอีก <coughs> อืม อืม เดี๋ยวคิดออกจะเล่าให้ฟังนะฮะ ตอนนี้ยังซนอยู่ไหมครับ ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ย ยังซนอยู่ไหมเหรอ เรียกว่าน้อยลงดีกว่า เพราะเราแบบเป็นห่วงร่างกายตัวเองมากขึ้นอะไรเงี้ย เพราะว่าเราต้องใช้ใช้ร่างกายทำงานอะไรเงี้ยครับ ก็เลยจะไม่ค่อยซนมาก แต่ ด้วยความที่จริงๆแล้วเนี่ยวินเป็นคนที่ชอบแบบว่า ชอบชอบทำ activity ที่มันแบบ extreme อะชอบแบบอะไรที่มัน โลดโลดอะไรอะเรียกพูดอะไรโลดผ่านโหลดผ่านโหลด อะไรนั่นแหละครับคำนั้นนะครับที่แบบ อืม Happy Birthday ขอบคุณครับผม โลดโผนอ๋อขอบคุณมากครับเพื่อน คุณจีนนะครับขอบคุณครับ โลดโผนใช่ถูก ถูกถูกต้องครับคิดคำนี้ตั้งนาน คิดว่าเรื่องไหนตลกที่สุดเท่าที่เคยเจอน่าจะน่าจะเป็นแบบ จริงๆชีวิตก็ตลกมีอะไรให้ขำทุกวันนะครับเพราะว่าเป็นคนแบบว่าเส้นตื้นแล้วก็ขำง่าย อะไรติดอ่ะ Happy Birthday ขอบคุณครับ มิกนอนหรือยังครับน่าจะ น่าจะถึงบ้านแล้วมั้งครับไม่รู้เหมือนกันว่าน้องมิกอยู่ไหนละ พี่วินกินข้าวหรือยังกินแล้วครับ เพิ่งกินมาเองครับผม แคปจนเมมเต็มแล้ว <laughs> อาหารเย็นนี้อร่อยไหมครับน้อง เจ ไอ นะครับก็ อร่อยครับผมแล้วก็ซึ่ง วันนี้คุณไม่สบายนะครับคุณก็เลยนอนอยู่ที่บ้านแล้วก็ไม่ได้มาร่วม ทานข้าวมื้อเย็นกับผมทั้งๆที่คุณเป็นคนเลือกร้านนี้มาให้ผม ก็ขอให้คุณไนท์หายไวๆนะฮะ กินอะไรไปครับก็กิน อ่ากินสเต็กกินพาสต้าครับผม อืม กินอะไรถึงสูงจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าวินเป็นคนไม่ค่อย เรียกว่าไม่ค่อยดื่มนมเท่าไหร่ครับตอนเด็กคือเป็นคนที่นอนเยอะ มากแล้วก็ออกกำลังกายเยอะก็เลยทำน่าจะเป็นเหตุผลที่ทำให้สูงครับคือตอนเด็กๆเนี่ยเป็นคนที่นอนเร็ว นอนเร็วแล้วก็นอนเยอะอย่างเงี้ยครับ น่าจะช่วย ชาลอตไปไหนชาลอตอยู่บ้านครับ <coughs> นี่เราไลฟ์มานานเท่าไหร่แล้วครับเนี่ยจริงๆนานเหมือนกันนะเนี่ย เผลอแป๊บเดียว เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ อ่าพี่อีทสวัสดีครับ เมื่อกี้พี่อีทโทรมานะครับแต่ว่าพี่ยังไงดีอะผมจะรับแล้วไลฟ์มันจะหลุดไหมครับ หรือว่ายังไงดีฮะ อ้าวพี่ไบร์ทลงมารับดีพี่ไบร์ทถึงแล้วครับทุกคนเพราะฉะนั้นนะครับตอนนี้นะครับผมต้องขอตัวลงไปรับพี่ชายผมก่อนนะฮะแล้วก็พี่ๆเพื่อนๆทุกคน วันนี้นะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณสำหรับทุกคำอวยพรนะครับเดี๋ยวผมจะ ไว้เมื่อโอกาสอีกหนึ่งปีเราเจอกันในไลฟ์ใหม่นะครับผมก็วันนี้วันนี้เป็นวันที่ happy แล้วก็มีความสุขมากๆอีกวันหนึ่งเลยครับขอบคุณทุกคำอวยพรจริงๆนะครับผมก็วันนี้ขอขอขอจากลาไปก่อนนะ